ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ดรสุภาพรครับแล้วก็อาจารย์ศักดิ์นะฮะ ในเบื้องต้นเนี่ยที่ท่านอาจารย์พรรณการได้พูดถึงวิสัยทัศน์ นะของโพธิศาสตร์ว่ามุ่งเชื่อมโยงพื้นที่แห่งการเรียนรู้ทุกหนแห่งเนี่ยร่วมกับเครือข่ายทางด้านการศึกษาเพื่อบ่มเพาะจิตวิญญาณของมนุษย์สู่ความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนและสังคมบนพื้นฐานแห่งความดีและความงามนะฮะ มีอีกตัวนึงคือพันธกิจที่จะเสริมก็คือว่า BOU ของเราเนี่ยจะเป็นสถานการศึกษาที่มีเป้าหมายนะฮะแล้วก็เปิดดำเนินการเรียนการสอนทั้งในระดับปวช ปวส ปริญญาและบัณฑิตศึกษาด้วยนะครับพวกเรานะฮะเรามีปริญญาปวช ปวสด้วยนะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับที่ทางด้านกัมพูชานะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องทราบมันเนาะ โดยหลักสูตรที่ใช้ได้เป็นหลักสูตรผสมผสานแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านการบริหารด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจสังคมด้านการเมืองการปกครองวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะซึ่งทุกอย่างหลากหลายหมดนะฮะทุกอย่างหลากหลายทีนี้พวกเราอาจจะมีคำถามว่าแล้วเราจะมาเขียนหัวข้อ วิจักษ์ ทั้งตรีโทเอกยังไงล่ะเราจะเริ่มยังไงดีล่ะเนาะทีนี้ในส่วนของปตรีและปโทเนี่ยปตรีท่านอาจารย์พรรณการได้พูดไปแล้วนะครับเป็นเรื่องของการเรียนรู้งานของตัวเองเนี่ย ก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าการนะฮะเช่นการบริหารจัดการ การดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุอะไรเงี้ยการก็คือการเข้าไปศึกษาเรียนรู้มันเนาะนะส่วนของปริญญาโทจะเป็นเรื่องของปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องนั้นๆที่เราทำสำเร็จแล้วเนาะส่วนปริญญาเอกก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบ โดยการนำเอา element เล็กๆหรือ ปัจจัยต่างๆนานาเนี่ยนำมารวมกันกลายเป็นเรื่องใหม่ ซึ่งจะเรียกว่าโมเดลหรือรูปแบบซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อๆไปนะครับว่า ในรายละเอียดมันจะเป็นยังไงมีคำพูดคำหนึ่งว่า not research but realize เนี่ยนะฮะคือBOU ของเราจะไม่ทำการวิจัยแต่เราจะใช้คำว่า research วิจักนะฮะวิจักก็คือ realize นะขึ้นต้นด้วย model of หรือรูปแบบนะฮะมันคืออะไรมันคือองค์ประกอบสำคัญนะหรือ element ที่ใช้ประกอบเป็นสิ่งใหม่ ส่วนของสิ่งต่างๆที่เป็นเครื่องประกอบที่ทำให้เกิดเป็นรูปขึ้นใหม่ โดยเฉพาะเจาะจงซึ่งไม่มีใครเคยทำมาก่อน นะฮะเนี่ยฮะมันเป็นสิ่งใหม่ ในเชิงภาษาอังกฤษก็ไอปริญญาตรีก็เหมือนการเรียนรู้เรื่อง knowledge ส่วนปริญญาโทจะเป็นเรื่องของการ analyze นะฮะการวิเคราะห์ส่วนปริญญาเอกจะเป็นการ synthesize ก็คือการสังเคราะห์ นะให้เอามาใช้ เป็นรูปแบบอะไรที่ใหม่ๆซึ่งเป็นของเราเองโดยเฉพาะซึ่งน่าสนใจมากนะครับ แล้ววิจักคืออะไรครับอาจารย์ วิจักมันคือการรู้แจ้งชัดแจ้งและตกผลึกนะฮะคือการนำความรู้ความคิดจากการที่เราได้ศึกษาและมาลงมือทำจนเห็นผล นะ นั่นหมายความว่าวิจักของเราเนี่ยเราจะเอาเรื่องที่เราเก่งที่สุดในโลกตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันเนี่ยเอามาเขียนเช่นเราเขียนในเรื่องของ การตัดผมมืออาชีพสมมติว่านะรูปแบบการตัดผม แบบมืออาชีพ ของอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเงี้ย ตัวคุณเองคุณมีรูปแบบยังไงที่จะตัดผมได้อย่างดีงามอย่างคลาสสิกอย่างรวดเร็วอย่างถูกใจคนลูกค้าสมมติว่าเนาะแล้วเวลามีคนมาอ่านงานเขียนของเราเนี่ยเขาก็จะนำรูปแบบเนี้ยไปลองเป็นแบบจำลองดูแล้วลองทำดูบ้างนะว่าเขาจะได้ success เหมือนพวกเราไหมซึ่งตัวนี้จะสังเกตเห็นว่า ทุกๆครั้งที่เราเขียนงานวิจักรหรือไม่ว่าจะเป็นของปโตปตรีปโทหรือปเอกเนี่ย มักจะต้องถูกระบุว่าคุณทำที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรหรือคุณทำในนามของบริษัทห้างร้านอะไร นะเพราะอะไรเพราะมันเป็นอะไร individual มันเป็นเขาเรียกปัจเจกบุคคลมันเป็นเรื่องของคุณ ที่เราไม่ได้ไปลอกใครนะแต่ว่าเราอาจจะทำ ไอ้ตรงเนี้ยมันคือน้ำกะทิที่อาจารย์ศักดิ์ชอบพูดถึง แต่เราอาจจะเอากากก็คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาเสริม กากประมาณ 20% แต่ว่าน้ำกะทิของเราเนี่ยมันควรจะเข้มข้นถึง 80% ก็คือมันจะอยู่ในบทที่ 5 ซึ่งจะเป็นเรื่องของสรุปว่าเราจะมีรูปแบบอย่างไรบ้างกี่ข้อเนาะแล้วเรามีข้อเสนอแนะยังไงแล้วเรามีคุณธรรมในการดำเนินการทำงานอย่างไรซึ่ง ผมก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะ ดังต่อไปนี้เนาะ ก่อนที่จะพูดคุยถึงเนื้อหาหรือโครงสร้างเนี่ยมาดูคำจำกัดความหรือศัพท์นิยามศัพท์เฉพาะของคำว่า model of หรือรูปแบบหน่อยนะครับ ไอ้รูปแบบเนี่ยมันอาจจะหมายถึงสิ่งที่สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นองค์ประกอบที่สำคัญของเรื่องราวหรือผลของงานที่จะทำให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะถ้าเราพูดเฉยๆหรือเขียนเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันมองแล้วมันเข้าใจยากมันก็เลยต้องมีรูปโมเดลออกมาอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่อาจารย์กายเขียนบ่อยๆในเรื่องของสติปัญญาเรื่องของความรู้ต่างๆเนาะเอามาเขียนเป็นโมเดลในเรื่องของสสสเนี่ยพวกนี้เนาะก็ทำให้อาจมองแล้วเข้าใจง่ายขึ้นมนุษย์เนี่ยเวลาเราจะเรียนรู้เนี่ย มนุษย์จะใช้ประสบการณ์เดิมนะฮะประสบการณ์เดิม แล้วก็เอาประสบการณ์เดิมกับของใหม่นั้นน่ะเอามา matching กัน แล้วเมื่อมันเข้าใจแล้วมันจะร้องอ๋ออย่างนี้นี่เองเนี่ยฮะอันนี้เขาเรียกว่าการรับรู้ของมนุษย์ perception นะฮะ perception แต่ถ้าการเรียนรู้ของมนุษย์เนี่ยที่พวกเราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่เกิดจนถึงจนป่านนี้นะเพื่อที่จะเขียนงานวิจัยเนี่ยมันคือการทำซ้ำๆการทำซ้ำๆการทำซ้ำๆจนเกิดเป็น skill ขึ้นมากลายเป็นทักษะขึ้นมาไอ้ตัวนี้นะฮะคือการสิ่งหนึ่งที่ BOU พยายามดึงมันออกมาเพราะมันเป็นความรู้ที่อยู่ภายในตัวคนเดี๋ยวตัวนี้ฮะน่าสนใจมากที่เราเรียกมันว่า tacit knowledge เนาะเนี่ยฮะตัวนี้ฮะคือสิ่งที่เขาดึงออกมาครับทีนี้ไอ้คำอธิบายของคำว่ารูปแบบเนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของแบบจำลองสภาพความเป็นจริงนะลดขนาด ใหญ่ๆเนี่ยให้มันเหลือแต่สาระสำคัญเล็กๆนะก็เหมือนที่ถ้าเราเป็นครูเนี่ยเราก็จะทำสื่อการสอนจากเครื่องจักรใหญ่ๆเราอาจจะไปถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาแล้วมาฉายให้ลูกศิษย์ดู ทีนี้งานของเราคืออะไรงานของเรามันยิ่งใหญ่มากครับมันทำธุรกิจใหญ่โตมโหฬารมาก เราจะทำไงให้มันเล็กลงได้ล่ะเราก็ต้องเขียนเป็นโมเดล หรือมันอาจจะเป็นเครื่องมือทางความคิด หรือมโนทัศน์ที่เรียกว่า conceptualize นะฮะหรือสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาใช้ในการอธิบายหรือหาคำตอบเพื่อให้เข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆที่มีความซับซ้อน ไอ้คำว่าปรากฏการณ์เนี่ยกับความจริงเนี่ยตัวนี้ถ้าตีความให้ดีเนี่ยมันลึกซึ้งมากนะครับมันเป็นคำที่ต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือความจริงอะไรคือปรากฏการณ์นะฮะก็อันนี้ผมจะไม่ไปแตะลึกมันมากแต่ว่าจะเสริมไปว่า ไอ้คำว่ารูปแบบเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของแนวทางการสร้างหรือการทำซ้ำก็ได้ อาจารย์กายทำเรื่องนี้มาแล้วนะฮะอาจารย์ธานีกำลังมาทำซ้ำในรูปแบบที่อาจารย์กายเคยทำ อันเนี้ยก็ถือเป็นโมเดลนะอาจารย์กายคือโมเดลหรือต้นแบบของอาจารย์ธานี นะแล้วอาจารย์ธานีลองทำดูซึ่งอาจจะไม่ success เหมือนอาจารย์พันธการก็ได้เพราะหลายๆครั้งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้โมเดลนี้จะ success เสมอไปแต่มันดันขึ้นกับบริบทอื่นที่เป็นสภาพแวดล้อมเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของเวลาหรือ passion ของคนที่ทำในเรื่องนั้นๆด้วยซ้ำไปเนาะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยแบบจำลองเนี่ยมันก็คือโมเดลมันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น ให้คนอื่นเขาได้ เอาไปใช้เรียนแบบเนาะแล้วก็อาจจะเป็นแบบจำลองของการทำงานที่เป็นตัวแทนของการแสดงความคิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะบันได9ขั้นหรืออะไรต่างๆนานา ดังนั้นรูปแบบ หรือปัจจัยที่ท่าน ที่ BOU ของเราได้ create หรือว่า ได้บอกกันต่อๆมาเนี่ย หัวข้อมันควรจะมีประมาณ7 ถึง 9 ข้อนะครับถ้าใครมี5ก็จะน้อยไปหน่อยนะฮะ อาจารย์แล้วจะเอามาจากไหนล่ะโดยหลักการแล้วเนี่ยเราจะเอา สิ่งเหล่านี้มาจากสิ่งที่คุณทำแล้วก็การที่คุณไปอ่านงานวิจัยของคนอื่นเขาที่เป็นเขาเรียกการทบทวนวรรณกรรมที่เรียกว่ากากอันนั้นนะฮะอันนั้นแหละครับมันจะช่วยให้เรามีแนวทางอื่นว่าเฮ้ยนอกจากการให้ความร่วมมือกับชุมชนแล้วการสร้างความภาวะผู้นำ ให้กับผู้นำชุมชนแล้วเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องอื่นๆอีกเช่นงบประมาณ เรื่องการลงพื้นที่สมมติว่าเนาะเนี่ยมันจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องที่เราเรียกว่าทบทวนวรรณกรรมครับเราก็จะมีข้อมูลเพื่อที่จะเอามาเขียนต่อยอดจากสิ่งที่เราได้ค้นหาหรือค้นพบเอง ในสิ่งที่เราทำ อาจารย์คะแล้วถ้าเราเขียนเองได้ไหมคะถ้าเราคิดได้เองเนี่ยที่เรียกว่าปฏิเวทเนี่ยก็สามารถเขียนได้ นะเพราะว่า ปริยัติของอาจารย์ศักดิ์ก็คือการที่เราได้เรียนรู้เนาะนะฮะปฏิบัติก็คือลงมือทำปฏิเวทคือการ คิดได้นะฮะคิดได้เองจากการที่เราได้ลงมือทำ เนี่ยมันถ้าทำได้ก็สุดยอดนะฮะ แต่ว่าการช่วยเหลือรักษาเนี่ยเขาเลยอยากให้พวกเราได้เกิดไปศึกษา จากเจ้าของทฤษฎีครับว่าในเรื่องราวเหล่านี้มีใครมันเคยเขียนไปแล้วไหมแล้วมันเขียนไว้ว่าไง ซึ่งในโลกนี้มีจริงๆนะครับมันมีคนเขียนเรื่องที่มันอาจจะเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวในโลกแต่ความจริงแล้วมันมีเขียนมา <laughs> มันมีเขียนมาครับเราก็เอามาเสริมก็มาเสริมเนาะ ทีนี้ในส่วนของ <coughs> ปัญหา อยากจะพูดถึงปัญหาเราพูดถึงบทก่อนเนาะบทที่1เนี่ยถ้าท่านอาจารย์ศักดิ์เขาให้3บทเนี่ยก็คือไอการปริยัติคือการเรียนรู้เนี่ยในความหมายของการเขียนเนี่ยเราก็อาจจะเอาบทที่1 2 3น่ะเอามาเขียน เป็นปริยัติได้เลยครับเป็นการเรียนรู้ได้เนาะส่วนบทที่4เป็นการปฏิบัติคุณลงมือทำคุณทำยังไงอ่ะ ขั้นตอนน่ะนะว่ามาเลยครับว่ามาเลยเสร็จแล้วปฏิเวทก็คิดได้เองจากการที่คุณลงมือทำที่คุยเมื่อกี้เนี่ยฮะคุณพบอะไร แล้วก็เอารายละเอียดไปใส่มันถ้าเราพบว่าการที่ทำงานนี้สำเร็จเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากการวางแผนสมมติว่าเนาะคุณวางยังไงเล่าให้ฟังหน่อย คุณวางแผนวางแผนเสร็จปั๊บมีการสื่อสาร คุณสื่อสารยังไง การสร้างภาวะผู้นำให้กับผู้นำชุมชนคุณสร้างยังไงเนี่ยฮะเราต้องใส่ในรายละเอียดไปซึ่งในงานวิจักเองเนี่ยท่านอาจารย์ศักดิ์ก็เคยเล่าให้ฟังเคยบอกว่าควรจะใส่สัก3 4 5 บรรทัดในแต่ละหัวข้อนะฮะ เพื่อที่จะได้อธิบาย ในรูปแบบในหัวข้อต่างๆเหล่านั้นที่เป็น element เล็กๆนะฮะที่จะนำมาประกอบกันเป็นโมเดลของคุณ ครับผม นะและจากนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เป็นบทที่5เนี่ยน่าสนใจมากก็คือ คุณสรุปซิว่าที่สิ่งที่คุณบรรลุเนี่ยคุณสรุปว่ามีกี่ข้ออะไรบ้างที่เราฟังเมื่อกี้นี้เนาะแล้วคุณมีข้อเสนอแนะยังไงถ้ามีคนมาอ่านงานของคุณแล้ว จะต้องทำให้มัน success หรือมีปัญหาเนี่ยแก้ยังไงก็แนะนำไปตามแนะนำให้มันสอดคล้องกับข้อที่คุณค้นพบเลยนะครับถ้ามี9ข้อก็แนะนำอาจจะ9ข้อหรือ7ข้อก็ได้แล้วแต่ถ้ามันควบคุมก็สามารถใช้งานได้ ผมเชื่อว่าพวกเราหลายๆคนในห้องนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วก็มีหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะมันยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติ ถ้าเราลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะเห็นหนทางมันจะเห็นปัญหาและปัญหานั่นแหละมันจะสร้างความสำเร็จ มันจะถามหาทางออกนะฮะแล้วมันก็จะสร้างความสำเร็จให้กับพวกเราได้นะครับ แล้วก็ข้อที่จะต้องเสริมเข้าไปในงานวิจักก็คือเรื่องของธรรมะในการทำงานคุณใช้หลักธรรมข้อไหนในการทำงาน นะไม่ต้องเอา สังคหวัตถุ4มาอธิบายว่ามันคืออะไรแต่คุณอาจจะบอกว่าคุณมีหลัก เมตตาในการทำงาน อธิบายคำว่าเมตตาของคุณน่ะคุณเมตตายังไงเล่าให้เขาฟัง นะไม่ต้องอธิบายว่าเมตตาคืออะไรนะครับแต่คุณทำยังไงอ่ะที่คุณบอกเรียกว่าเมตตาหรือคุณบอกว่าใช้หลักการให้ทานน่ะคุณทำยังไงอ่ะ สมมุติว่าอย่างนี้นะซึ่งมีคนคนหนึ่งที่อยู่ในห้องแห่งนี้ก็คือดร.ปรีชาเนี่ยก็เคยเล่าให้พวกเราฟังบ่อยๆว่าเขาใช้หลักการให้ทานก็คือว่าถ้ามีลูกค้านะครับมามัดจำ ที่ดินที่เขาทำเรื่องของ เรื่องของการพัฒนาการจัดสรรที่ดินเนาะเขามัดจำราคาที่ดินอาจจะราคาสมมติว่าประมาณ1 ล้านบาทมัดจำ5,000แล้วก็ผ่อนไปเรื่อยๆแต่พอผ่อนไม่ไหวเนี่ย ท่านดร.ปรีชาบอกว่าเขาก็ให้ทานโดยด้วยการคืนเงิน 5,000 บาทนั้นให้กับผู้ซื้อนะครับแล้วก็เอาที่ดินนั้นน่ะเอาไปขายให้เจ้าอื่นแล้วเอาเงินที่เขาผ่อนแล้วทั้งหมดเนี่ย เขาขายได้แล้วเนี่ยก็เอาคืนให้กับคนซื้อเหมือนกันสมมติผ่อนมาแล้ว100,000เขาก็คืนให้100,000อันนี้คือตัวอย่างของการให้ทานที่ท่านดร.ปรีชาได้กล่าวไว้นะครับซึ่งมันทำให้ผมประทับใจมันเลยจำได้ไงฮะนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดจากการวิจัยของท่านดร.ปรีชาเองนะครับ ทีนี้ปัญหาที่พบนะฮะในการทำวิจัยทั้งป.ตรีโทเอกเนี่ย นักศึกษาหลายๆคนอาจจะมาจาก เขาเรียก มีทุนไม่เท่ากันนะมีทุนไม่เท่ากันก็คืออาจจะพิมพ์งานไม่เป็น ใช้ Microsoft ไม่เป็น ไม่รู้ว่าการที่จะต้องพิมพ์งาน จัดรูปแบบยังไงหรือแม้กระทั่งการส่งงานในไลน์ส่งยังไง สมมติว่าอย่างนี้เนาะ จัดรูปเล่มไม่เป็นซึ่งอาจารย์กายได้ส่งตัวอย่าง format ให้ดูแล้วคร่าวๆในเรื่องของการทำวิจัยเนาะทั้งเป็น document แล้วก็เป็นทาง PowerPoint ด้วย แต่ก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรเพราะว่าเขายังเข้าไม่ถึงมันครับเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้เหมือนกับ พวกเราที่อยู่ในระบบหรือเคยมีประสบการณ์มาก่อน ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาจะเป็นที่พึ่ง อย่างแรงนะฮะอย่างแรงให้กับนักศึกษาหลายๆท่านเหล่านั้นแล้วก็นักศึกษาเนี่ยก็ต้องติดต่อประสานงานกับท่านอาจารย์ที่ปรึกษา บ่อยๆนะฮะบ่อยๆจึงจะทำให้งานของคุณเดินได้มีหลายๆคนบอกกับผมว่าผมไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอาจารย์ อย่างที่พวกเราเคยเข้าใจกันแล้วว่ามันจะต้องเริ่มด้วยชื่อเรื่อง นะฮะชื่อเรื่องงานที่คุณทำคุณต้องการทำอะไรตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่นของท่านดร.ปรีชาเหมือนเดิม ท่านปรีชาดร.ปรีชาทำรูปแบบการพัฒนาการจัดสรรที่ดินในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเชิงคุณธรรม เนี่ยหรือรูปแบบการพัฒนาการจัดสรรที่ดินเชิงคุณธรรมในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้ครับในเรื่องของเขาเนาะมันเป็นรูปแบบการพัฒนาการจัดสรรที่ดินแล้วพวกเราล่ะ ต้องถามตัวเราเองไงว่าพวกเราอยากจะทำเรื่องอะไรซึ่งท่านอาจารย์ศักดิ์และทีมงานผู้บริหารเนี่ยก็อาจจะต้องมีการสัมภาษณ์พวกเรานะครับก่อนเรียนหนังสือก่อนที่จะทำงานจริงเนี่ยว่าคุณอยากทำเรื่องอะไรคุณลองเสนอมาสิแล้วคุณเอาหัวข้อรูปแบบมันเป็นยังไงหรือปัจจัยเป็นยังไงหรือกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ของคุณคืออย่างไร ในส่วนของปริญญาตรีเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็มีการจองหัวข้อนะฮะ ก็ ปัญหาที่พบอีกอันหนึ่งก็คือว่า นอกจากจัดรูปเล่มไม่เป็นแล้ว insert รูปไม่เป็นแล้วเนี่ย พวกเราบางคนยังพูดไม่เป็นด้วยนะครับ เพราะว่าการเรียนการสอนของ BOU เราเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง defense นะฮะหรือการปกป้องงานของเราผ่าน Zoom เนี่ยเหมือนที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ เราจะต้องมานั่งหน้าจอครับแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าบทที่1ของคุณคืออะไรบทที่2คืออะไรบทที่3คืออะไรคุณค้นพบอะไรเนี่ยเล่าเหมือนที่อาจารย์ธานีพูดกับคุณตรงนี้ครับเปิดกล้องแล้วก็พูดอย่างนี้ครับหรืออาจจะต้องมีสไลด์เพื่อแชร์ออกมาเหมือนที่อาจารย์กายทำเมื่อกี้นะอาจารย์สุภาพรได้ทำไว้นะฮะก็ต้องหัดเรียนรู้และต้องทำมันให้ได้นะครับหลายๆคนจนป่านนี้ ก็ยังแชร์สไลด์ไม่เป็นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่เรียนรู้เขาไม่อยากจะรู้แล้วเขาผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ความรู้อะไรติดตัวออกไปเลย นอกเหนือจากประกาศนียบัตรที่ทาง BOU ให้นะฮะ ทีนี้มันมีเงื่อนไขสำหรับคนที่จะเรียนต่อปริญญาโท หรือปริญญาเอกเนี่ยคุณจะต้องทำเล่มสีเขียวนะครับ ส่งให้กับทาง BOU เพื่อประกอบ การร้องขอเพื่อเข้าเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับนะดังนั้นเนี่ยคนที่เล่มไม่เรียบร้อย คุณลองสอบถามอาจารย์ที่ปรึกษาดูนะฮะว่าเล่มของคุณยังอยู่ที่เขาไหมแต่โดยหลักการแล้วมันควรจะอยู่ที่คุณเพราะมันเป็นงานของคุณนะมันมีทั้งไอตัว PDF ที่แก้ไขแล้วไม่ได้หรือเป็นทั้ง Word จะแก้ไขได้ แล้วที่อาจารย์ได้คอมเมนต์ไปเวลาคุณสอบเนี่ย นะคุณได้จดไหม อาจารย์ที่ปรึกษาได้จดให้ด้วยหรือเปล่าสมมติว่าเนาะ มันต้องจดแล้วก็แก้แล้วก็ส่งมาถ้าเกิดสมมติว่าสอบวันนี้แล้วแก้ไขวันนี้เลยนะหรืออีกวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะจำได้แต่ถ้าเกิดเป็นเดือนแล้วยังไม่ทำเนี่ยไม่มีใครจำคุณได้แล้วของคุณก็ไม่จนก็จำตัวเองไม่ได้ด้วยนะนี่คือปัญหาที่ลูกศิษย์เราเป็นและนั่นน่ะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ นะฮะนั่นคือความรับผิดชอบของคนที่จะเป็นมหาบัณฑิตและคนที่จะเป็นดุษฎีบัณฑิต คุณภาพอยู่ตรงนี้ครับนะฮะอยู่ตรงนี้เราไม่ได้อยู่ที่กระดาษหรืออยู่ที่ดอลอที่มาแปะหน้าคุณแล้วเที่ยวเอาไปคุยกับชาวบ้านว่าเราคือด็อกเตอร์แต่ถามอะไรเราไม่รู้ เขียนอะไรก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ได้ อายเขาฮะนี่อันนี้คือสิ่งที่ BOU เราไม่ได้อยากให้เป็น ดังนั้นเนี่ย การรับรู้การเรียนรู้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราเอาจริงหรือเปล่าเนาะแล้วก็เรามีความพยายามแค่ไหนนะ แล้วก็เราทำงานหรือเปล่าด้วยนะฮะถ้าคุณไม่ทำงานยังไงก็ไม่เสร็จ เขาสอบกันเดือน อีก 2-3 เดือนเนี่ย คุณควรจะจบบทที่1บทที่2บทที่3หรือมีงานมาอัปเดตในซูมนี้ เป็นระยะระยะแล้วนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยเพราะอะไรเพราะไม่ได้ทำ พอไม่ได้ทำมันก็ไม่มีงานพูดไง เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราพบในฐานะที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็และสุดท้ายเมื่อทำเล่มเสร็จแล้วนะครับ มันจะต้องมีการ สอบปากเปล่าอย่างที่บอกต้องทำ PowerPoint ด้วยนะครับ ในปโทและปเอกนะฮะส่วนปตรีเนี่ยท่านอาจารย์ศักดิ์บอกว่าสามารถใช้เอกสารนั้นเนี่ยเลื่อนเอาก็ได้นะแต่ว่าจะต้องควบคุมเวลาแต่ถ้าได้ PowerPoint นะของอาจารย์กายเนี่ย นักศึกษาปตรีจะควบคุมเวลาได้ดีมากแล้วก็จะพูดอยู่ในประเด็นซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็น standard ที่เยี่ยมยอดมากแต่เนื่องจาก ไม่ทำอันที่หนึ่งอันที่สองทำไม่เป็นและอันที่สามไม่มีเวลาทำมันเลยทำให้เกิดอาการอย่างนั้นนะฮะและทำให้เสียเวลามากในการที่เราจะมีการสอบนะกันในห้องต่างๆนานาพอเราสอบปากเปล่าเสร็จปั๊บส่งรูปเล่มอย่างที่ผมบอกแก้ไขเรียบร้อยส่งรูปเล่มครับ แล้วก็จะมีการประกาศจบ เราจึงจะสามารถรับประกาศนียบัตรแล้วก็ปริญญาบัตรได้นะฮะ การเรียนการสอนของเราขอยืนยันนะครับ มันเป็นการเรียนทางไกลและเป็นลักษณะของการสัมมนาหรือการอบรมมันไม่ใช่การเรียนในห้องเรียนหรือคลาสรูมเหมือนในมหาลัยแบบเปิด แล้วมันก็ทำไม่ได้ด้วยเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทยเราจดที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา โดยประเทศไทยแจ้งว่า มหาลัยอื่นที่จด ในต่างประเทศจะไม่สามารถมาเปิดหรือการเรียนการสอนในประเทศไทยได้ถ้าประเทศไทยยังไม่ยอมรับนะดังนั้นปริญญาของเราเนี่ยขอให้นักศึกษา รับทราบไว้เลยนะครับว่าเราไม่ได้เอาปริญญาเอาไปเพื่อสมัครงานในประเทศไทยหรือการไปปรับเงินเดือนในประเทศไทยหรือไปเป็นอบต.หรือไปสมัครสท.ไม่ได้ทั้งสิ้นนะฮะไม่ได้ทั้งสิ้นแต่เรากำลังดึงเอาคุณค่าของความเป็นคนของพวกเราออกมาเพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าเรามีสถาบันแห่งหนึ่งเขารองรับที่เราเรียกว่าโพธิศาสตร์ของเราเนี่ยนะฮะให้คุณรู้สึกภูมิใจว่างานของคุณเนี่ยมีคนรองรับนะมี certify นะมีประกาศนียบัตรด้วยเนี่ยนะฮะ แค่นั้นเอง แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ตัวนี้ไปสมัครงานได้ซึ่งหลายๆคนเขาก็ยอมรับโดยเฉพาะประเทศกัมพูชานะฮะเนี่ยซึ่งพวกเราหลายๆคนก็ใช้เวียดนามเนี่ยเขาก็เอาไปใช้กันซึ่งแอร์โฮสเตสก็เพิ่งเรียนจบไปเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่คนนะฮะจบปวสแล้วมาเรียนต่อปริญญาตรีนะเพื่อที่จะเอาไปปรับวุฒิของเขานี่คือความพิเศษของ BOU นะที่น่าสนใจมากครับ สุดท้ายในส่วนของอาจารย์ธานีเองนะครับในส่วนของอาจารย์ธานีเองเนี่ย ผมพบว่าการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในระบบหรือนอกระบบ หรือการศึกษาตามอัธยาศัยนะหรือของมหาลัยของเราก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นการศึกษาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ของนักศึกษา จากที่ทำไม่เป็นให้ทำเป็น จากที่พูดไม่เป็นให้พูดเป็น พูดอยู่ในกรอบพูดไม่ฟุ้งพูดและน่าฟัง เขียนเป็นเข้าใจกติกา ไม่โพสอะไรไปในกลุ่มไลน์ที่ไม่เกี่ยวข้องเขาห้ามแล้วก็ยังโพสอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราจะพยายามทำคนของเรา <laughs> นะฮะให้เป็นคนที่สุขแล้วเข้าใจแล้วฮะนะเนี่ยฮะ BOU เนี่ยอยากเป็นอย่างนั้นแล้วก็คนที่เคยเดินกลางๆนะแบบอาเซียเนี่ยเราจะเปลี่ยนท่าเดินเข้าใหม่ การเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเราก็จะเปลี่ยนให้เขาถือว่าเป็น by product เปลี่ยนตอนไหนอะเปลี่ยนตอนไปรับปริญญาให้เขาดูดีขึ้นให้รองเท้าเขาสะอาดขึ้นให้เสื้อผ้าเขาไม่โคร่งเนาะแล้วก็ กิริยาวาจาเขาต้องเรียบร้อยสมกับที่เป็น บัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์ธานีที่อยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยค้นพบมาว่าการศึกษามันเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์จริงๆนะฮะ ครับผม ตอนนี้ ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้อย่างลึกซึ้งนะครับ ในส่วนของ แนวคิดและปรัชญาของมหาลัยโพธิศาสตร์จาก CEO ของเรานะครับท่านอาจารย์ศักดิ์ครับขอเรียนเชิญเลยครับอาจารย์ครับ